ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับได้ไป รับยาที่หมอสุพัฒน์หรือที่วัดสระแก้ว นะครับ เรื่องสมุนไพรนะครับเคยบอกท่านผู้ชมว่า เรียกว่าไม่แพ้ใครในแผ่นดินก็แล้วกันนะครับเรื่องสมุนไพรของหมอสุพัฒน์นะครับคุณพี่นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับพี่ขออนุญาตว่า ชื่อเสียงเรียงนามให้เป็นประสบการณ์หน่อยนะฮะ
ผม ชื่อนายสำอาง ราชธรรมครับ
อ๋อในสมังอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่สารคามครับบ้านเกิดอยู่มหาสารคามครับ
ฮะ อยู่สารคามเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
บ้านเกิดผมอยู่รังสิตครับแต่ไม่ได้แฟนที่นู่น
อยู่รังสิต อ๋อ
ครับ
ไว้ได้แฟนที่นู่น
ครับ
แล้วเป็นยังไงทราบว่ามีอาการโอ้โหเป็น
ทีแรกเลยเหรอครับ
มะลงมะละอะไร
ทีแรกมันปวดแสบปวดร้อนในท้องก่อนครับ
อ่า
เสร็จแล้วไปหาหมอหมอบอกคุณเป็นมะเร็งระยะ2ไปหา 3ก็ต้องผ่าต
โอ้ ครับครับ
ัดไส้ไปประมาณแขนหนึ่งครับ
โอ้ไป
นี่ครับแผล
ศอกหนึ่งเลยนะ
ครับตัดไส้ไปขนาดนี้
อ๋อนี่นะฮะท่านผู้ชมอาจจะเห็นแผล
นี่ครับแผล
ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
นี่แหละครับ
แล้วยังไงฮะตัดผ่าตัดไปแล้วแล้วเป็นไง
ตัดไปแล้วหมอก็จะให้เคมี เสร็จแล้วพอดีคนแถวบ้านเขาแนะนำว่าให้มาที่วัดนี้มาเอายาหม้อไปกิน
อืม โอ้มาหาหลวงพ่อเนี่ย
มาเอายา ครับมาเอายาหม้อไปกินเสร็จแล้วเจอหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าถ้ากินยาสมุนไพรแล้ว
ครับ
ก็คือต้องหยุดยาทางโรงพยาบาล
อ๋อ
คือผมก็ปฏิเสธการให้เคมีไปเลยครับ
ไม่รับนะ
ไม่รับเลยสักอย่างหนึ่งทุกอย่างคือยาทางโรงพยาบาลผมไม่รับเลย
อ่า
เสร็จแล้วก็มากินยาหลวงพ่อทีแรกว่าให้กิน6หม้อ
ครับ
แล้วหลวงพ่อบอกให้เอาไป9หม้อให้หายขาดไปเลย
ครับ
เสร็จแล้วพอผมกินหม้อที่9หม้อสุดท้ายผมถ่ายเป็นเลือด
โอ้
ถ่ายเป็นเลือดเสร็จแล้วผมตกใจ
ตกใจ
ครับผมไปหาหมออีกหมอส่งเข้าอุโมงค์
ครับ อ่า
ส่งเข้าอุโมงค์อีกหมอบอกว่า
อืม
เชื้อมะเร็งไม่มีเชื้อมะเร็งไม่กระจายแล้ว
เอายังไงล่ะนี่
นั่นแหละครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วเสร็จผมก็เลยย้อนกลับมา
มันหยุดได้ยังไงล่ะเนี่ย
หาพระอีกหาอาจารย์อีกว่า
เอาหลวงพ่อ
จะเอายาไปกินกันไว้อีกได้ไหม
<laughs>
ผมมาหาคนชื่อตู่นะครับอยู่ที่วัด
พี่ตู่
พอดีเขาบอกว่าอ๋อพอดีวัดจะเลี้ยงบริวารพอดีผมก็เลยทำโรงทานมาแล้วก็คือได้โอกาสทำโรงทานมาด้วยแล้วก็ มาหาอาจารย์ด้วยครับ
อ๋อ
ก็มาจากมหาสารคาม
ที่เป็นนี้เพิ่งจะเป็นไม่นานนี่ใช่ไหม
ครับผมก็
อ๋อสดๆร้อนๆเลย
ครับเนี่ยเพิ่งผ่ามาเมื่อเดือนเมษาเนี่ยครับเน
ดูแผลนะ <laughs> นี่ยังเห็นหลักฐานมีอยู่นะฮะ
ี่ยครับ
นะตัดไส้ออกไปประมาณศอกหนึ่งแขนหนึ่ง
แขนหนึ่งครับ แขนหนึ่งครับตัดไส้ไปแขนหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วอันนี้คือไส้ติ่ง
ครับ
ผ่าไส้ติ่งก่อนแล้วค่อยมาผ่าลำไส้
ไส้ติ่งก็เป็น
ครับ
ครับแล้วหลังจากที่รับประทานยาหม้อของหลวงพ่อแล้วตอนนี้อาการดีวันดีคืนไหมหรือยังไง
มันก็มีบ้างบางครั้งถ้าว่าเรา เครียดๆแล้วมันจะแน่นและปวด
อ๋อ ครับ
แต่ถามว่า ก็คือเรา ตายก็คือตายพูดกันง่ายๆตายก็คือตายเพราะว่าเราหันมาทางยาสมุนไพรแล้ว
อ่า
ผมปฏิเสธการหาหมอทุกอย่างหมอก็แนะนำว่าให้คุณ
ครับ
ไปเอาเคมี
ครับ
เป็นเม็ด
ครับ
ถ้าว่าให้ทางสายไม่ได้ให้ไปเอากินทางเม็ดแต่ผมก็ไม่ไปเอาคือผมปฏิเสธทางนู้นไปเลยหลวงพ่อบอกว่าถ้าทานยาหลวงพ่อแล้วก็คือต้องปฏิเสธทาง
ครับ
หมอหลวง
อ่า
ใช่ไหมครับผมก็เลยบอกหลวงพ่อว่างั้นผมฝากชีวิตไว้กับหลวงพ่อแล้วกันครับ
อ่า
ผม กินยาหม้อ
ครับ
เนี่ยแหละผมก็อยู่มาได้ทุกวันเนี้ย จนคนแถวบ้านผมเขาก็ เสร็จแล้วผมหายมาเขานึกว่าผมล้มหมอนอนเสือคิดว่า
เออป่านนี้คิดว่า
จะไปขายถ่านแล้ว
อ่า
แต่ไม่ครับยังอยู่ดูผิวพรรณผมครับเหมือนคนเป็นมะเร็งไหมล่ะ
ครับ อ่าเออไม่รู้สึกนะจะ
เนี่ย เหมือนคนเป็นมะเร็งไหมครับแต่ว่าไอ้สองเส้นดำๆนี่คือ
อ่า
ผมไปให้เคมีมา
ให้เคมีมา
ครับเสร็จแล้วเหนื่อยใจสั่น
อ่า อืมอืม
หายใจไม่อิ่มผมก็ไปถามหมอว่า
ครับ
ผมไปให้เคมีมาแล้วทำไมเป็นอาการแบบนี้หมอบอกว่า ครั้งต่อไปจะหนักกว่านี้
เออ
ในระยะ6 เดือนที่คุณให้เคมี12 ครั้งเนี่ย
อืม
คุณต้องกินแล้วก็นอน ฟังธรรมะอย่างเดียว
โห
มันเหมือนให้ผมนอนรอความตายอ่ะ
เออ
ใช่ไหมพี่ลองคิดดูใช่ไหมครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ไม่ต้องทำอะไรให้นอนฟังธรรมะอย่างเดียวกินแล้วก็นอนฟังธรรมะมันเหมือนนอนรอความตายอ่ะ
ไม่ให้ไม่คาดหวังอะไรเลยเหรอ
ผมก็เลย ไม่ให้ความหวังอะไรเลยครับผมก็เลย
อืม
ปฏิเสธการให้เคมีไปเลยครับ
ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่
ครับตายก็คือตาย
อ่า
คือเราเสร็จแล้วผมก็คุยกับลูกสาวว่า
อ่า
ไปเข้าอุโมงค์ครั้งสุดท้ายเนี่ย ถ้าเจออีก
อืม
ปะไม่ตัดปะไม่ผ่านะเพราะปะผ่ามา3 เที่ยวแล้วผ่าท้องผมเนี่ย3
เออสามเที่ยวแล้ว
เที่ยวแล้ว
สามเที่ยวแล้ว
ไม่ผ่าแล้วนะ
อ่า
ตายก็คือตายผมก็อยู่ยันทุกวันเนี้ย
อ่า ครับ อืม มั่นใจไหมว่า
ผมมั่นใจไหมผมมั่นใจนะ
สมุนไพรเราเอาอยู่
ผมคิดว่าเอาอยู่นะเพราะว่าก่อนที่ผมจะเป็นก่อนที่ผมจะไปผ่าเนี่ย
ครับ
มันแน่น
อืม
แน่นแล้วออกปวดแสบปวดร้อน
อืม
เวลานั่นผม เล่าให้แม่บ้านฟังว่ามันแน่นแล้วมันปวดแสบปวดร้อนแม่บ้านผมก็หาว่าเป็นวัณโรคเป็นนั่นเป็นนี่
อืม
คือเป็นวันนี้เป็นโรคนี้วันพรุ่งนี้เป็นอีกโรคนึงแบบเนี้ย
อ๋อวิเคราะห์เอาเองวินิจฉัยเอาเอง
ครับ นั่นแหละ
อ่า อ่า
ถามว่าทุกวันนี้ผม เป็นยังไงผม มันไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนตอนเรานั่นใช่ไหมมันไม่ปวด แต่ถามว่ามีปวดบ้างไหมมีบ้างครั้งเป็นบางครั้งแต่ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ
มีบ้าง ครับ จากประสบการณ์ของหลายๆคนที่มีอาการอย่างคุณพี่เนี่ยนะ ก็หลายๆคนก็กินต่อเนื่องนะฮะหลังจากนั้นพอดูว่ามันนิ่งดีแล้วก็ถึงจะ
หยุดใช่ไหมครับแต่
หยุดกิน
ผมคิดว่า มันถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรคนี้มันรักษาไม่หายอยู่แล้ว
อ่า
พอรู้ว่าเป็น แม่บ้านไม่กล้าเข้าไปฟังผลนะครับพอหมอบอกว่า
เออ
คุณเป็นมะเร็งระยะ2ไปหา 3 แม่บ้านทำใจไม่ได้ครับแม่บ้านร้องไห้แต่ถามว่าผมทำใจได้ไหมผมรับปากหมอเพราะว่าหมอว่าคุณเป็นมะเร็งผมก็ต้องบอกว่าครับ
อืมทำใจไม่ได้เลย อืม อ่า
แล้วก็มารักษาเอาเองพอดีนี่แหละครับ
ครับ ครับนะครับนี่ก็ กราบเรียนเลยว่านี่คือหนึ่งในทางเลือกทางรอดปลอดภัย แล้วก็ประสบการณ์ที่ หมอสุพัฒน์หรือหลวงพ่อสุพัฒน์เนี่ยนะครับประสบการณ์กว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาโรคที่คุณพี่เขาเป็นเนี่ยมากันทุกวัน เรียกว่าวันหนึ่งนับคนไม่ถ้วนเลยล่ะประสบการณ์ที่มาเนี่ยบอกให้เลยว่าไม่ผิดหวังแม้แต่รายเดียวแล้วก็ยังไม่มีใครที่มาร้องเกี่ยวกับเรื่องด้านนี้เลยนะครับก็บอกให้เลยว่ามั่นใจนะครับก็ขอให้คุณพี่ตั้งใจทานยาไปเรื่อยๆ
ครับ ผมก็พยายาม แนะนำไปตลอดนะครับว่ามาที่วัดนี้มียากินดูให้ดูสภาพผมว่าผมเป็นมะเร็ง
ครับ
ทุกคนคือเป็นมะเร็งผิวต้องดำต้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องเกรียมเลย
นะหลวงผมคือปกติ
หน้าตาจะมองคล้ำเลยฮะ
ของผมผิวพรรณปกติครับ
ปกติครับ
ครับ
อ่า
นี่แหละผมกิน9หม้อไปแล้วคือ ครบ9หม้อไปแล้วแต่ว่าพระอาจารย์บอกให้กินแค่9หม้อ
ครับ
แต่ทีนี้เราไม่สบายใจ ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่มั่นใจ
ก็คืออยากครับก็คืออยากจะกินต่อเนื่องไปอีกคือสัก 3หม้อ5หม้ออะไรก็แล้วแต่
อ่า อ่า กินยากไหมล่ะ
ยากไหมครับสำหรับผมผมง่ายทุกอย่างนะผมกินยาไม่ยากครับ
มันเป็นยาต้ม
มันมียาต้ม
อ่า
ครับยาลูกกรปั้นผสมน้ำผึ้งใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่
เสร็จแล้วก็ยาแคปซูล
ครับ
แล้วก็ยาดองเหล้า
ครับ
ถามว่ายากไหมไม่ยากครับสำหรับผมนะเพราะผมกินยาง่าย
ไม่ยากนะ อืม บางคนกิน
ครับ
บอกยาไทยนี่เบือนหน้าหนีเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่า มันจะมีอาการอยู่แต่ละหม้อไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน
บางหม้อ
ครับ
ก็ท้องเสียตั้งแต่ต้นหม้อ
ครับ
บางหม้อก็ท้องเสียกลางหม้อ
ครับ
บางหม้อก็ จะหมดหม้อแล้วเพิ่งจะท้องเสีย
<laughs>
ผมก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละหม้อจะอาการจะไม่เหมือนกันครับ
ครับในสูตรยาของหลวงพ่อเนี่ยจะมีการปรับธาตุทั้ง4นะครับแล้วก็บำรุงกำลังไปพร้อมๆกันเพื่อให้ เราไม่แพ้ กำลังมันจะได้เสริมเข้ามา
ถามว่าแพ้ไหม
จะได้มีกำลังสู้กับโรค
ไม่แพ้ครับสำหรับผมนะ
ไม่แพ้เลย
ผมกินแล้วก็คือปกติกินเช้าเย็นใช่ไหมครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านบอกว่าให้กินเช้ากับเย็น
ครับ
ครับผมก็กินเช้าเย็นถามว่ามีอาการอะไรไหมเหนื่อยไหมเพลียไหมไม่ครับปกติครับ
ครับครับ
แต่ขอให้เราทานยาให้ได้เท่านั้นเอง
อ่า อ่า
มันบางคนมันก็จะ เปิดหม้อใหม่มันก็จะขมหน่อยยาต้มใช่ไหมครับเปิดหม้อใหม่
ยาใหม่ยาใหม่
ครับมันจะขมหน่อยแต่มันก็จะมียาผสมน้ำผึ้ง
ครับ
อันนี้ก็กินง่ายหน่อยปั้นเป็นลูกกร
กินง่าย ครับ
ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ ยาดองเหล้า
ครับ
คนไม่กินเหล้ามันก็จะยากนิดนึง
กินเยอะมาก
เป๊กหนึ่งครับเป๊กหนึ่ง
ยาดอง เป๊กหนึ่งเล็กๆเนี่ยนะ
ครับให้กินเป๊กหนึ่งเช้าเป๊กเย็นเป๊กไม่ถึงครับถ้าคนแบบไม่นั่นก็อาจจะมีมึนมั่ง
อ่า ไม่ถึงกับเมาอะนะ <laughs>
ใช่ไหมครับเพราะว่าคนไม่เคยกินแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย
อ่าอ่า
ถือว่าเป๊กหนึ่งเยอะไหม
อ่า
แต่ก่อนผมก็เป็นคนกินเหล้ามันก็ไม่เยอะนะสำหรับผมแต่ถ้าว่าคนกินยากก็จะดูว่าเยอะ
อ่า ครับ <laughs>
แค่นั้นเอง
จ้ะ ครับ
มัน
อ้าว
ผมถามผมว่าดีไหมสำหรับผมผมว่าดีนะ
อ่า
เพราะว่าการไปให้เคมีเนี่ย เวลานั้นปุ๊บเส้นมันจะดำหมด
อืมอืม
เส้นมันจะดำแบบเส้นมันเสียนะมันจะดำไปหมดตามแขนเนี่ยแล้ว
ครับครับ อ่า ผิวจะกร้านเกรียมอ่า
ครับ ผิวมันจะดำแล้วเส้นเนี่ยมันจะดำไปหมดเราให้เส้นไหนเนี่ยมันจะมองเห็นหมดเลยตัวยาที่มันเข้าไป
ครับ อ่า ครับ
เสร็จแล้วผมไปให้เคมี จาก6 โมงเช้าวันเนี้ย ไปออก6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้
ครับ
นอนให้อยู่อย่างนั้นน่ะ
<laughs>
ข้ามวันข้ามคืนเลย
ข้ามวันข้ามคืน
ครับ
อ่า
เสร็จแล้วพอรุ่งเช้าเอาออก6 โมงเช้าไปอาบน้ำอาบท่า
อ่า
เรียบร้อยเสร็จปุ๊บกลับมานอนให้ใหม่
ครับ
2 วัน
ครับ
คือผมไปโรงพยาบาลเนี่ยคือจะ3 วัน
ครับ
แต่ว่านอนให้เคมีนี่2 วัน
ครับ เอาละครับทีนี้ก็ เรื่องราวของคุณพี่เนี่ยถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็เพื่อเป็น วิทยาทานกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าณปัจจุบันนี้ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับทางเลือกทางรอดปลอดภัยแล้วก็คิดว่าสมุนไพรไทยยังมีคุณประโยชน์แล้วก็ ทำให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับสอบถามทางเจ้าหน้าที่หลังไมค์นะครับก็สามารถหาคำตอบแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับท่านได้ นะครับ อย่าลืมกันแล้วกันนะครับทั้งหนึ่งคราใดก็แล้วแต่ยามที่ท่านได้ รับความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคใดก็แล้วแต่ทุกโรคแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับท่านที่ มีบุตรหลานในครอบครัวหรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้เคียงนะติดยาเสพติดก็ดีนะครับอยากจะเลิกนะมีใจอยากจะเลิกนะติดต่อสอบถามเราได้เลยนะครับ เรามีคำแนะนำแล้วก็มีวิธีที่จะเยียวยาดูแลให้กับท่านนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสนะครับในการที่ พลิกชีวิตใหม่นะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะกลับมาเป็น ครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปอยากให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตที่ดีนะครับก็ฝากขอบพระคุณวันนี้บรรยากาศรายการของเราจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมนะครับที่วัดท่าพระเจริญพจน์นะครับเดี๋ยวรับบุญใหญ่กันนะครับไป ทำบุญถวายพระนะครับเลี้ยงพระแล้วก็แจกทงแจกทานกันรับบุญด้วยกันนะครับเดี๋ยวติดตามรับชม